สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมผมโซดอนหันพี่น้อง นี่เขามาบ่อดินพี่น้องมาบ่อดิน เอ้ยเฮ็ดอยู่ข้างห้วยพี่น้องเฮ็ดอยู่ข้างห้วย เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศ ห้วยเป็นบุงพี่น้องมันอ้อมเป็นวงกลมนะ ไปครับผมมื้อนี้เราจะพามาใส่ด่าง ใส่ด่าง ใส่ด่างไว้พี่น้อง ไปพี่น้องเบิ่งนำกัน หนาวลมหนาวครับ เย็นเย็นพี่น้องเย็นตัว ด่างขาเส้นว่าซั่น ไปพี่น้องลองเบิ่ง อ้าน้ำมันเย็นเยอะ พี่น้องดางที่สามดางที่สาม เออ เป็นห้วยพี่น้องเป็นห้วย พี่น้องเขาก็ใส่นี่ครับผมปลาที่สามอันนี้ วกกลับมานี่แล้วก็วกกลับไปพุ่นครับผมกอไผ่พุ่น เบิ่งพี่น้องอย่าเข้า อย่าเข้าจังสิมายามจังมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิได้บ่ได้ ครับผมไปผมมันมานมันมาน พี่น้องยามแล้วยามแล้วบ่ได้ตั้งกล้องมาหั่น ดางแรกเฮาผมดางแรกเฮานี่ เพี้ยน ปลาอิหยังน้อ นี่พี่น้องปลาสูตรบ่ ปลาอิหยังน่ะ พี่น้องได้สองตัว ดางนี้ได้สองตัว ครับผมในคลองในห้วย มันเป็นห้วยพี่น้องเป็นห้วย ไปผมไปเบิ่ง ดางที่สองสิหมานบ่ พี่น้อง ดางนี้ได้ปลาตองน้อยพี่น้องปลาตองน้อยตัวเดียว <laughs> โอ้ย ปลาบ่หลายปลาบ่หลายมันเป็นปลาธรรมชาติพี่น้องมันบ่แม่นในบ่อเนาะ หากินหากิน ไปไสน้อพาไปยามมันแต่ท้ายบ้าน เบิ่งดางสุดท้ายมันสิได้บ่พี่น้อง ไปครับผมไปเบิ่ง ปลาตอง ตองน้อย เนี่ยผลงานหนึ่ง สอง สามปลาตองน้อย หาแล้วอยากได้กินพี่น้องตอนนี้รถมาแล่นดินพี่น้องมาแล่นดินมาหัดขับรถพี่น้องมาหัดขับรถช่วงนี้ มาขับรถดินอยู่ ก็เลยว่างว่าง ว่างก็เลยลง เอาดางมาลงใส่ลองเบิ่งอะนะ หาได้แนวกินแลง ไปพี่น้องไปเบิ่งรุ่นอันสุดท้ายเรา ดางสุดท้ายพู้นอยู่ในห้วยฝั่งพู้นพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ที่สามเรา นี่ห้วยพู้นยาวพู้น พี่น้องไปเบิ่งนำกัน นี่บ่เป็นห้วยพี่น้องห้วยธรรมชาติ โอ้พี่น้องมีตัวมีตัว ตัวหนึ่งอะ ขาวปลาขาว นี่พี่น้อง <laughs> รอบที่พี่น้อง สามพี่น้องในสาม ปลาขาวปลาขาว เฮีย สามตัวครับผม <laughs> หมานหมานพี่น้องมันหมาน ไป เบิ่งผลงาน นี่ครับผมผลงานเราวันนี้ สามตัวสามตัว พอได้กินแรงพี่น้องพอได้กินแรง มันก็ถือว่าได้นะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นของธรรมชาติเนาะ เราบ่ได้ซื้อบ่ได้นั่นนะเราหาอยากหากินไป ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องเนาะ ทั้งหมดเราก็ได้ทั้งหมดหกตัว ผลงานวันนี้หกตัวครับผม มีแต่โขกแต่ปลา เออใส่เนาะทางออกว่ะ ครับผม นี่ครับผมดอนหันคลิปดอนหันมื้อนี้เป็น <laughs> ได้ปลาอีกละหกตัว คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยครับผม พาไปหาอยากหากินแบบบ้านๆ ครับผมสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ